แล้วต้องการจะมาขอขมาคุณพ่อของว่าไงเราพูดหน่อยนะ
ครับโอเคไม่ใช่ครับ อย่าพูดเลย
พี่เทนก้มหัวให้ผมหน่อยครับ ขอบคุณครับพี่เทน
กราบกราบดีๆครับ พระ นั่ง
หลวงพ่อ ก็จะ ก็รู้สึกว่า ถือว่าเป็นผู้ที่ รู้บุญรู้บาป รู้จักสำนึกถึง บุญบาปได้ดี สิ่งใดที่ทำไปแล้ว แม้จะได้ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ หลวงพ่อก็ขอ อโหสิกรรมให้โดยไม่มี การติดใจหรือว่ามีความอาฆาตมาตร้ายแต่อย่างใด ทุกคน ทุกสัตว์โลกไม่ว่าสัตว์หรือมนุษย์ หลวงพ่อก็ มีแต่เมตตา มีแต่ให้อภัย ไม่ถือโทษโกรธเคือง สิ่งใดทำไปแล้ว ก็ขอให้ เป็น สิ่งที่จบไปนะ ขอกุศลผลบุญอันนี้ ก็จง ส่งให้ ผู้ที่สำนึกผิดนี้ จงได้รับผลบุญอานิสงส์ ที่ได้สำนึกว่าได้พลั้งเผลอกระทำไป แม้จะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม ขอให้ท่านจงประสบความสุขความเจริญ ในอนาคตข้างหน้า โดยทั่วทุกกาลนานเทอญ
รอที่รถเลย รอที่รถ
ลองทาง
รอ
ตอนทำนี่รู้ไหมคะว่าเป็นพระอะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวนี้ไปต่อไปที่อยู่